คุณโชคดีมากที่อยู่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าเสื้อผ้า 5 อย่างนี้ ซื้อจากไทยยังไงยังไงก็ถูกกว่าเมืองนอกค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะและนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสมี trick ในการช้อปปิ้งมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่อยู่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็กำลังจะไปเที่ยวเมืองนอกนะคะโมสแนะนำว่าให้ซื้อของ 5 อย่างนี้จากเมืองไทยแล้วก็พกกระเป๋าติดไปนะคะเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อของ 5 อย่างนี้เนี่ยที่ต่างประเทศที่เป็นเมืองหนาวบอกได้เลยว่า ราคาสูงมากเรียกได้ว่าแพงกว่า 3 เท่า 4 เท่าเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสหยิบมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ 5 item ด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะทุกคนก็คือเสื้อกันหนาวนะคะ แต่ว่าเสื้อกันหนาวเนี่ยจะไม่ใช่แบบคาร์ดิแกนที่เราเห็นกันนะ เสื้อกันหนาวที่โมสหมายถึงจะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นเสื้อแบบเสื้อที่กันหนาวแบบหนาวจริงๆอะทุกคนอากาศแบบ 6 องศา 5 องศาอะไรเงี้ยก็เอาอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยโมสได้มาจาก SHEIN นะคะ เดี๋ยวโมสจะลงพวกลิงก์ต่างๆ รายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยไว้ให้ใต้คลิปเผื่อว่าใครที่อยากจะไปตามๆหรือว่าใครที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ ให้ตุนของทั้ง 5 อย่างนี้แล้วพกกระเป๋าไปด้วยจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ฟรีๆที่เมืองนอกค่ะ มันเปลืองสตางค์เนาะของพวกนี้เนี่ยเราซื้อครั้งเดียวเราก็ใช้ได้ไม่กี่ครั้งหรอกเพราะว่าเมืองไทยมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วอะทุกคน อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าซื้อที่เมืองไทยนะคะบอกได้เลยว่าราคาถูกมาก แต่ว่าถ้าใครสั่ง SHEIN เนี่ยอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะ เดี๋ยวโมสดูก่อนว่าตัวนี้โมสสั่งมาเท่าไหร่นะคะ
6 hours later.
ลดอยู่ด้วยนะทุกคนตัวนี้เนี่ยตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ 1,170 บาทค่ะ ซึ่งถ้ามาซื้อตัวนี้ที่นี่เนี่ยบอกเลยว่า 3,000 4,000 อัพแน่นอนนะคะ ด้านในเนี่ยก็คือบุมาอย่างดีนะคะ ใส่แล้วก็อุ่นมาก อันนี้ได้ลองใส่มาแล้วล่ะ แล้วรู้สึกว่าอุ่นมากถูกใจมาก แล้วก็หนังมันเป็นหนังเทียมหนัง PU แล้วก็หนังเนี่ยมันเป็นหนังวีแกนนะคะ ใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยก็สามารถใช้เสื้อตัวนี้ได้แบบสบายใจด้วยนะ และชิ้นที่ 2 ค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นโค้ทนะคะสำหรับเสื้อโค้ทตัวนี้โมสก็สั่งมาจาก SHEIN อีกเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้โมสสั่งมาในไซส์ XS นะทุกคนเป็นโค้ทยาวแบบยาาวๆเลยอะตอนแรกอะโมสไม่มีเสื้อโค้ทแบบนี้หรอกเพราะว่าตอนที่ย้ายมาจากที่ไทยอะเนาะเราก็ไม่ได้ซื้อแล้วตอนย้ายมาใหม่ๆเราก็ยังไม่มีงานทำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าซื้อไม่คุ้มอะทุกคนเพราะว่าโค้ทยาวๆอย่างเงี้ยที่เนี่ยตัวหนึ่งอะ 6,000 7,000 นะเป็นอย่างต่ำนะทุกคนต่อให้เป็นแบรนด์แบบ Zara H&M ที่ไม่ใช่ราคาแพงเนี่ยก็จะราคาเริ่มต้นที่เท่านี้แล้วอันนี้คือแค่เริ่มต้นนะแบบที่วัสดุไม่ได้ดีมากมายอะไรด้วยนะแต่ตัวนี้เนี่ยโมสได้มาในราคาที่ถูกมากอันนี้เนี่ย890 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแล้วใส่ออกมาก็คือได้ feel แบบ feel blogger ฝรั่งอะที่ใส่หมวกสีอ่อนๆนิดนึงใส่แว่นตาดัดผมลอนแล้วก็มีอันเนี้ยเสื้อคลุมแล้วก็ยืนถ่ายรูปเก๋ๆนะเดี๋ยวจะถ่ายมาฝากตัวนี้ก็คือคุ้มมากแล้วก็ด้านในเนี่ยผ้าก็เป็นผ้าที่โอเคเลยนะการตัดเย็บอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคสำหรับราคานี้เนี่ยมดว่ามันคุ้มค่าเกินราคาเลยค่ะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าต้องซื้อที่เมืองไทยเท่านั้นเพราะว่าถ้าคุณมาซื้อที่เมืองหนาวเนี่ยราคาเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่นอนเราได้ใช้ครั้งเดียวยังไงก็ไม่คุ้มค่ะชุดต่อไปนะคะของชิ้นต่อไปที่ซื้อเมืองไทยอย่างไรก็ถูกกว่าเมืองนอกค่ะก็คือตัวนี้ค่ะชุดเซ็ตค่ะทุกคน ตัวชุดเซ็ตเนี่ยที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะถ้ามีมันก็จะราคาสูงมากเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ใช่แบรนด์แพงๆอย่างพวกแบบแบรนด์เนมนะสมมุติว่าแบรนด์ทั่วไป Zara H&M อะไรพวกเนี้ยก็ราคาสูงแล้วนะถ้าเกิดว่ามันเป็นเซ็ตอะอย่างเซ็ตนี้นะคะโมซื้อมาเป็นกางเกงนะคะแล้วก็เสื้อที่มันเข้าเซ็ตกันเอาไว้ใส่ช่วงแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยเก๋ๆแบบนี้นะคะก็ใส่เข้าด้วยกันเดี๋ยวโมจะแทรกรูปที่โมใส่ชุดนี้ไว้ให้นะแล้วเดี๋ยวมาดูกันจริงๆอะอยากทำคอนเทนต์ที่เป็นแบบว่าสั่งเสื้อผ้ามาแล้วก็นางแบบใส่เป็นยังไงแล้วตัวเองใส่เป็นยังไงอยากดูกันไหมถ้าอยากดูเดี๋ยวทำให้ดูเพราะว่าบางทีอะ มันก็ไม่ตรงปกนะ บางทีมันก็ไม่ตรงปกนะทุกคนแต่ว่าบางทีมันก็สวยเกินคาดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ดวงอยู่เหมือนกันนะสำหรับการสั่งเสื้อผ้าออนไลน์แต่ว่าถ้าเราเลือกไซส์ถูกเลือกไซส์เป็นนะยังไงมันก็พอดีตัวเดี๋ยวเอาไว้จะมาสอน trick การเลือกไซส์เสื้อผ้าออนไลน์ด้วยดีกว่า อย่างตัวนี้เนี่ยได้มาในราคาที่ดีมากๆนะคะชุดนี้นะถ้าซื้อที่สเปนนะทุกคนบอกเลยว่าต่ำๆก็คือ 3,000 4,000 ต้องมีเพราะว่ามันมาทั้งเซตเสื้อกางเกงแล้วก็ผ้าโอเคด้วยตัวนี้ได้มาในราคาแค่910 บาทเท่านั้นเองค่ะ910 บาทนี้ไม่ได้แยกชิ้นนะมาด้วยกันนะพวกชุดเซตอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเสื้อกางเกงเสื้อกระโปรงอะไรพวกเนี้ยซื้อจากเมืองไทยยังไงก็ถูกกว่าหลายเท่าค่ะ และก็อย่างต่อไปนะคะก็คือนี่เลยรองเท้าบูทนั่นเองค่ะรองเท้าบูทเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ซื้อที่เมืองไทยเนี่ยก็จะถูกกว่าหรือว่าใครที่อยู่เมืองจีนนะคะก็จะได้ราคาถูกกว่าเช่นเดียวกันเพราะว่าจีนบางประเทศเนี่ยก็มีหน้าหนาวบางประเทศก็ไม่มีนะอย่างเช่นคู่นี้ที่โมสได้มานะคะอันนี้เป็นบูทคู่ใหม่ที่เพิ่งได้มา ก็จะเป็นทรงคลาสสิกนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นแบบ tomboy หน่อยๆนะคะ มีความแบบ boyish หน่อยๆนะ แล้วก็ใส่กับกางเกงยีนส์สวยมาก ช่วงหน้าหนาวก็คือเก๋นะคะ คู่นี้เนี่ยถ้ามาซื้อที่นี่นะคะ ก็ราคาสูงนะ ต่อให้เป็นร้านแบบร้านข้างทาง ร้านจีนอะไรเงี้ย ยังไงก็คือต้องมีแบบเป็น 2-3 พันอะถ้าเกิดว่าเป็นบูทที่เป็นมีส้นมีอะไรอย่างเงี้ย แต่คู่นี้ค่ะมดได้มาในราคา 1,070 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าบูทเนี่ยทุกคนอาจจะต้องเลือกไซส์ดีๆหน่อยนะ พยายามเลือกให้มันใหญ่กว่าไซส์ตัวเองครึ่งไซส์ถึง 1 ไซส์ เพราะว่ารองเท้าบูทเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่กับถุงเท้าหนาๆ มันถึงจะสบาย มันถึงจะอุ่น แล้วมันก็จะไม่กัดนะทุกคน อย่างเช่นถ้าคุณใส่ไซส์ 37 บูทเนี่ยต้องเลือกเป็น 37.5 หรือ 38 ค่ะ โอเคไหมวิธีการเลือกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ราคาที่เมืองไทยเนี่ยถูกกว่า 2 เท่า 3 เท่า อันนี้แน่นอน 1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ และของชิ้นสุดท้ายที่มดจะบอกว่าซื้อเมืองไทยยังไงก็ถูกกว่าค่ะ ก็คือนี่เลย ถุงน่องทำไมถุงน่องเมืองไทยถึงถูกกว่า อันนี้เป็นถุงน่องแบบที่เขาซับความอุ่นกันลมมาด้านในนะคะ เป็นถุงน่องที่ไม่ใช่ถุงน่องแบบบางๆนะ เพราะว่าถุงน่องแบบนี้เมืองนอกไม่มีขายนอกจากว่าราคาแพงกว่าแล้วยังไม่มีขายด้วย ฝรั่งไม่รู้จักถุงน่องที่มีขนค่ะทุกคน เขาเพิ่งจะมารู้จักตอนช่วงที่มันมี TikTok แล้วก็มีบล็อกเกอร์บางคนมารีวิวอะไรเงี้ย เวลาหน้าหนาวเนี่ยมดจะใส่ถุงน่องแบบนี้นะคะ แล้วก็บางทีใส่ mini skirt ใส่อะไรเงี้ย เวลาลงรูปแบบฝรั่งชอบมาทักว่าไม่หนาวหรออะไรเงี้ย คนก็ชอบมาถามว่าใส่อย่างเงี้ยเธอไม่หนาวหรอ ขาน่าจะแบบว่าขนแขนขนขาลุกหมดแล้วมั้งอะไรเงี้ย คือฝรั่งเขาไม่รู้ว่ามันมีนวัตกรรมนี้เกิดขึ้นค่ะ การที่จะหาถุงน่องแบบที่อุ่นๆ มีขนมีการบุด้านในที่เมืองนอกเนี่ยยากมาก คือถ้าหาตามท้องตลาดท้องถนนเนี่ยไม่มีเลยนะทุกคน ทำให้ต้องซื้อจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากได้ราคาถูกมากๆค่ะ ก็เช่นเคยมดแนะนำว่าสั่งจาก SHEIN เหมือนที่มดสั่งเนี่ยมันอาจจะแบบมีระยะเวลาการเตรียมตัวที่คุณต้องเตรียมตัวนิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเราได้ทำการแบบ styling ของตัวเองให้มันครบในช่วงเวลานั้นด้วยเนาะเอามาดูดีกว่าว่าชิ้นนี้มดได้มาในราคา 200 บาทนะ ปกติแล้วเนี่ยสาวๆคนไหนที่แบบมีรอยแผลเป็นหรืออะไรเงี้ยใส่ถุงน่องแล้วอาจจะไม่มั่นใจถึงแม้ว่าจะเป็นถุงน่องสีดำนะ แต่ว่าพอเป็นถุงน่องที่มันมีบุแบบนี้จริงๆมันมีทั้งแบบบุบางบุหนาบุขนก็สามารถไปเลือกได้เลย ใครอยากได้แบบบุบางๆใส่เมืองไทยได้นะคะ ก็ซื้อแบบมสก็ได้ อันนี้เนี่ยใครที่มีรอยแผลเป็นมีเซลลูไลท์มีอะไรเงี้ย ตัวนี้คือปิดให้แบบ 100% ใส่ออกมาเนียนกริบนะคะ แล้วก็สบายมากๆ มันยืดได้นะทุกคนยืดได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นคนผอมใส่ได้นะคะไซส์ plus เนี่ยก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่สนใจนะคะ เสื้อผ้ารองเท้าหรือว่าของที่โมสเอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูลิงก์ต่างๆได้โมสลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่โมสซื้อไซส์อะไรยังไงนะคะ แล้วก็สามารถกดเข้าไป สั่งตามได้เลยทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่โมสเอามาให้ดูวันนี้หรือว่าเป็นชิ้นอื่นนะคะจาก SHEIN ใส่โค้ดตามนี้นะคะ 15MOST นะคะสำหรับประเทศไทย แต่ว่าใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็สามารถได้รับส่วนลด 15% ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรอบพิเศษนะ ปกติเมืองนอกเนี่ยจะไม่ได้โค้ดส่วนลดนะ แต่รอบนี้โมสขอมาให้นะคะ เป็นโค้ด GE0905 นะคะ ตามนี้เลยใส่โค้ดตามนี้อยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถได้รับส่วนลด 15% เช่นเดียวกันค่ะ และโค้ดนี้ค่ะ คุณสามารถใช้งานได้จนถึงวันที่ 25 เดือนธันวาคม 2021 นี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อยสั่งกี่ออเดอร์ก็ได้ ก็จะได้รับส่วนลด 15% ไปครบทุกท่านเลย ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นช่วงของโรคระบาดเนาะก็อยากให้ดูแลสุขภาพกันใครที่ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปช้อปปิ้งข้างนอก หรือว่าต้องออกไปพบเจอผู้คนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้อยู่บ้านรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็จะช้อปปิ้งเนี่ยก็สั่งออนไลน์เหมือนที่โมสสั่งนะคะดีที่สุด ซึ่งตอนนี้เนี่ยนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมันก็ทำให้การช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันง่ายขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการคืนของเปลี่ยนของอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ง่ายแล้วนะมันไม่ได้ยากเหมือนเมื่อก่อน มันสะดวกขึ้นแล้วก็คุ้มค่า เราสามารถเลือกได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบบพนักงานขายจะเดินมา แล้วก็หายใจรดต้นคอเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเวลาออนไลน์เราก็เลื่อนไปเลยตามสบายอยากจะเลือกสัก3วันเลือกสัก4วันก็ทำได้นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางมาต่างประเทศ ก็สามารถตุนพวกของเหล่านี้ไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าที่ไทยถูกกว่า 1,000,000%ฟันธงค่ะ มาเจอกันกับโมสได้สำหรับ trick ช้อปปิ้งดีๆ แบบนี้นะคะ ในทุกๆ สัปดาห์เลยโมสอัปโหลดคลิปนะคะ ที่ช่อง Catzilla Most นะวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เวลา 4 โมงเย็นเราจะเจอกันที่นี่ไม่ว่าจะเป็น trick เกี่ยวกับการช้อปปิ้ง trick เกี่ยวกับการใส่เสื้อผ้าใส่ยังไงให้คุณดูสวยใส่ยังไงให้เหมาะกับคุณเสื้อผ้าบางชุดใส่กับคนนี้ดูดีใส่กับคนนี้ไม่สวยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับคุณใส่แล้วช่วยเสริมให้คุณดูดีขึ้น มันจะไม่ใช่เสื้อผ้าตามแฟชั่น แต่จะเป็นเสื้อผ้าที่เกิดมาเพื่อคุณค่ะโมสจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้ความรู้เหล่านี้จากประสบการณ์การ train ในการทำงาน SA ในช็อปแบรนด์เนมนะคะ จะมีการ train เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยโมสก็จะเอามาแชร์บางที adapt เป็นเสื้อผ้าที่มันราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ จะไม่ต้องเป็นของแบรนด์เนมแต่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยเหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆกันอะไรเงี้ยก็จะมาแนะนำให้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยที่รับชมนะคะ แล้วก็ของชิ้นไหนที่คุณรู้สึกว่าซื้อเมืองไทยถูกกว่าเมืองนอก สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เผื่อว่าโมสจะไปสั่งมาแล้วมาดูกันว่าจริงหรือเปล่า โอเคไหมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย adios
Let's go.
เดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, 1, 2, 3, 40,000.
Three. Let's go ก่อน Let's go 40,000 subscriber โอเค
Let's go 40,000 Subscriber.
โอเค one two three.
Let's go 40,000 subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.